ไปไป ก็จะไป
ครับสวัสดีครับ เพื่อนๆทุกคน
สาวสวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน
พอดีวันนี้มาตาชวนป๊าป๊าเด็ดมาเล่นอีกแล้วครับ อ้าวมาตาจะพาป๊าเด็ดไปเล่นแมปอะไรเนี่ย
แบบอันสวนสนุกร้านเนี่ย
สวนสนุกร้างนะไป ไปกันครับเด็กๆไหนมาตาอยู่ตรงไหนลูก
อยู่อยู่ตรงนี้แล้ว หนูหนูไม่ได้อยู่จุดเกิดแล้วหนูอยู่ตรงนี้แล้ว
หนูต้องโอ้หนูเข้าไปรอแล้วใช่ไหม ได้ครับไปแล้ว
เอาไม่ได้ ไม่ค่อยอยากเล่นเพราะว่า แบบมันแบบหันไม่ค่อยได้อะ
เอาได้ได้ให้ป้ารอตรงไหนอ่ะ
ตรงนั้น
หรือรอตรงนี้เหรอ
ตรงนู้นก็ได้
โอเคไป
มาแล้วหนูมาแล้ว
มายังไหนมาตาอยู่ตรงไหนไปเพื่อนวิ่งไปก่อนเลยเพื่อน
มาแล้ว แม่
โอ้ป้าโดนอีกแล้ว เอานี่ไงมาตามมาแล้ว อ่ะ
อะไรก็ได้
ป้าชอบมากนะ แมป obby เพราะว่ามันเล่นไม่ต้องใช้ความคิดอะไรมีแต่กระโดดอย่างเดียวนะป้าว่า
มาตามหนูมา
เอา มัน มันง่ายต่อคนแก่อย่างป้านะ ป้าว่าด่านแมป obby อ่ะ
มารออยู่
ได้ค่ะได้ได้ ทำไง ไป ก็แค่กระโดดเนี่ยมันจะยากอะไรใช่ไหมครับเพื่อนๆใช่ไหมครับลูกๆไป โอเคไปแล้ว
มากระโดด
จะซื้อทำไม teleport ซื้อไปมันก็ไม่สนุกมันจะเรียกว่าเกมได้ยังไงเอาไป
กระโดดลงมา
มุมกล้อง
แล้วก็
ฟ้าก็ทำไม่ค่อยดีนะครับเพื่อนไม่ว่ากันนะครับคนแก่คนแก่
กระโดดลงมา แล้วก็กระโดดลงมา แล้วก็เหยียบลูกโป่งกระโดดลูกโป่ง ห้ามห้ามโดนนะเพราะว่าแบบมันคือฟัน ฟันคนแหลม
กระโดด โอ้โหปีศาจอะไรนั่นน่ะเด็กๆเอ้ยป้าโดนแล้วกินเลยตกตะลึง โอ้โหก็ต้องการซื้อเปลวไฟคำใหญ่ซื้อทำไม มันไม่สนุกเลย
กระโดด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 ลงไป
กระโดดทำไมไม่โดดเราก็ต้องตามขั้นตอนไป ไปครับไปไปไป ไม่กระโดดนะ ไป ไปมาตายถึงไหนแล้วลูก
เดี๋ยวนี่เลยนี่เลย
มาตายอยู่ตรงไหนอ๋อกระโดดอยู่ตรงนั้นนะเออเพื่อนเพื่อนโอ้ยอะไรเนี่ย เออ ป๊าก็เล่นไม่ค่อยเก่งนะนะ แต่ก็จะพยายามนะครับเพื่อนๆ วันนี้พี่ปาล์มไปเรียนพิเศษกับคุณยายที่สวน อึ๊บ ป๊าก็เลยได้โอกาสมาเล่นอะไรเนี่ย
เมื่อไหร่พรุ่งนี้ก็จะได้ไปทำงาน
ไม่ได้ไปครับ วันหยุดครับ
แล้วแล้วพี่ฟ้าพรุ่งนี้ได้ไปไหม
พี่ปาล์มต้องไปเรียนพิเศษคุณครูบอก อ่า ป๊าจะตั้งใจดูสิ
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ป๊าจะตั้งใจกระโดด โอเค
นั่งไหนเนี่ย
มันคงไม่ยากใช่ไหมครับเด็กๆ โอเคไป มาตารออยู่ อ่า โอเค ผ่านแบบนี้ไม่ซื้อหรอกไอศกรีม
อันนี้ห้ามโดนควันถ้าโดนควันตายเลย
ก่อนอ๋อ
ห้ามโดนควันนะ
เอ้า
อย่าอย่าโดนควัน
ว่าก็ว่ากะถูกแล้วนะระยะมันนะ
ห้ามโดนควันถ้าควันแบบหยุดใช่ไหมแล้วก็เดินมาเลย ควันก็หยุดก่อน
เดี๋ยว มันหยุดอีกรอบนึงก่อน
มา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 สิ
ไป
แล้ว เดินย่า เด็กไปเลย อ้าวเดินผ่านไปเลยเหรอ
ใช่
นี่ เดิน
เอ้า ป๊าป๊าก็อะไรเนี่ย
มาอีกแล้ว
เอ้ย
นั่ง
ไม่ได้ยาก เดี๋ยวป๊าปรับมุมมองใหม่ ดูกว้างๆ มุมกว้างไป โอเค
มาเล่น
โอเค ไป
มาเล่นแบบตามตามนี่ตามหนูมาเย้ชนะ มามาจากมายัง
กำลังหลบ
อันนี้
นะ
อันนี้ห้ามโดนมือ
เออ
ห้ามโดนมือนะ
ห้ามโดนมือใช่ไหมคะ
ห้ามโดนมือนะ ห้ามโดนมือนะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวให้มันมาอย่างเดียวก่อน ไป
นะ
ไป
ห้ามโดนมือเหมือนเดิม
ไป แล้วมาตายลูก ไป โอเค กระโดดใส่ท่อ ท่อเหรอ โอเค ป๊าป๊าก็ยังไม่ค่อยชินกับมุมกล้องเท่าไหร่นะครับเด็กๆ โอเค
เห็นหนูไหม
โอเค ไหนอ่ะหนู โอ้โห หนูไปไกลมากเลย
หนูถึงแล้ว
หนูถึงแล้วเหรอ
ใช่หนูถึงข้างบน
ไม่หนูเก่งจังอ่ะ ฮะ
หนูถึงแล้วเนี่ย
โอเค โอเค เดี๋ยวนะครับ เด็กๆ ป๋ากำลังไต่ตาป้าตาไป อื้อหือ เกือบตก ถ้าตกก็มาเริ่มใหม่อะ
อยู่นี่
ครับ เดี๋ยวนะ ป๋ากำลังตามไปครับ ลูก ป๋ากำลังตามลูกไปนะครับ อย่าเพิ่งเล่นคนแก่นะครับ คนแก่ ตามองไม่ค่อยชัด ตามองไม่ค่อยชัด ไปแล้วครับ ตามองไม่ค่อยชัด เอา โอเค มันก็ง่ายอยู่นะ ถ้าเราตั้งใจ โอเค โอ้โห อันนี้ ท่อเล็ก กระจิ๋วหลิวเลยเนี่ย
เฮ้ยเพื่อนตก
อ้าวเพื่อนตกไปแล้ว โอ้โห เพื่อน ใจเย็นเพื่อน
เฮ้ยอยู่ต่อแล้ว
อ้าวมาตาตกลงไปด้วยเหรอ โอ้โห ตกไปก็เริ่มใหม่สิตรงนั้นน่ะ
นี่ดูนี่
แต่ว่าก็สูงมากเลยนะนะครับ เด็กๆ อืม
โอ้ยมันจะตามเพื่อนไปเพื่อนเป็นรู้เว้ยดูต่ออีกแล้ว
อ้าว มาตาตกไปอีกแล้วเหรอ
ใช
ใจ่เย็นๆ ค่อยๆตามป๊ามา
ก็ได้รอด้วย
ได้ครับ ได้ได้ ป๊าจะมารอตรงที่จุด checkpoint นะ โอเค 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 ไต่บันไดขึ้นไปเพื่อนๆ โอเค อ่า เดี๋ยวเรารอตรงไหนไหน มาตามมาเพื่อนๆเร็วๆ เพื่อนๆมากับมาตาแล้ว เอาตึ๊ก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  โอเค มาเพื่อนๆมา มาเพื่อน โอเค มาเพื่อน ไป ไปกันเพื่อน โอเค ไป เดินตามเพื่อนไป โอเค ดันเรื่อย
โอ้ยป้าเด็กไม่ยากหรือว่าไงอ่ะ
อ้าวเหรอ เขาก็นึกว่าหนูวิ่งตามมา มา มารออยู่ตรงนี้นะ มาตา ใจเย็นๆลูก มาตา โอเค โอเค ไป เฮ้ยเฮ้ย ป้าไต่ถูกทางไหมเนี่ย ไม่ถูก เฮ้ย ตกเฉยเลย โอ้ ได้ได้ได้ ไม่ยากขนาดด้วย แต่ป้าประมาทเอง ป้าก็ว่าขึ้นบันไดถูกได้อยู่นะ
ไม่รู้ไม่กระโดดตรงนี้นะกระโดดกระโดด
โอเคไปไป โอเคเพื่อน มีอะไรครับ
ให้ไป
ทำอะไรฉันสามารถได้ยินตัว ตลกหัวเราะคืออะไรเนี่ย
ไปดิ ไปมาดิ กระโดด
อย่าบอกนะว่าตัวตลกจะมาวิ่งไล่เรา
ได้
ใช่แล้วเพื่อนเพื่อนมาแล้ว ไม่ได้หรอกไม่ได้หรอกเอ้ยโดนเลยป๊าป๊ามาตากูด้วยเหรอ
ใช่
มันวิ่งป๊าต้องถามพี่ปาล์มแล้วว่ามันวิ่งเร็วตัวไหน
หนูไม่กลัว
โอเค
มาเลย เอ๊ะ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 
ไม่ทันป๊าหรอกมันให้เราไปตรงไหนมาตา
ตอนนี้ชิงช้า วันนี้มามา ช่วยหนูด้วยนอนหนูด้วย
เอ้ย มันวิ่งเร็วตัวไหนเอ้า
ไม่รู้ มันไม่เห็นหนึ่งตัวนี่
เอ้าแล้วมันขึ้นชิงช้าสวรรค์ยังไงเอ้า
ก็คือก็กระโดดเตะกระโดดขึ้นเลยอ่ะ
ไปหาเพื่อนคนนั้นที่ไปหาคนนั้นนะ
แล้วมันตามหนูอยู่อ่ะ
เอาเอาพ่อเราหลอกล่อมันให้มันวิ่งไล่ป้าแล้วแล้วตอนนี้อ้าวแปลว่ามันหน้าจอใครหน้าจอมันเหรอ
โอ้ยหนูนะ
โอ้นี่นี่ต้องขึ้นบันไดแล้วเขาขึ้นมาตรงนี้
โอ้ย
โอ้โห โดนอีกแล้วเรามันวิ่งเร็วตัวไหนเนี่ยต้องถามพี่ปาล์มหรือเปล่า
มาแล้วมาเด็กมามาแล้วมามาหาหนูแล้ว มาเด็กมันมาแล้วนะโอ้ยอ้าว
อ่ะป้ารู้แล้ว ว่าป้าจะไปตรงไหน มาก็วิ่งไล่มันดักหน้าป้าเลยเหรอ เอา จะขึ้นได้แล้วเชียว ถ้าเราผ่านตัวตลกไปได้
หนูขึ้นได้แล้ว
ไปเลยลูกไม่ต้องรอป้า หนูกระโดดเอาเหรอ
ใช่
เราขึ้นบันไดไม่ได้เหรอ
ขึ้นได้
ไม่ได้อะถ้าขึ้นมันก็ดัก
เย่
มันไม่น่ายากนะด่านนี้แต่มันเดี๋ยว
มาเด็กหนูตดตาย
ต้องกระโดด เอา หนูก็นั่งดีๆสิลูก
ไม่หนูหนูตดตัวนี้
เอา ป้าว่าขึ้นไปได้แล้วนะ โอ้
มาหนูรอมาเด็กอยู่
อะไรเนี่ย เพื่อนๆก็เหลือแต่ป๊าป๊าและเพื่อนคนนั้นน่ะเขาขึ้นไปได้แล้ว เขาก็ตายเหมือนกันเอามาเพื่อนมาเร็ว เอ้าขึ้นไปได้แล้วทำไมกระโดดลงมาอีกล่ะโอ้
ก็เด็กก็เด็กก็ฉับช้า
ย โอเคโอเคเดี๋ยวป้าต้องใจเย็นๆนิ่งๆป้าก็กลัวเนาะตัวตลกมันน่ากลัวนั่นน่ะเอาเพื่อนไปอีกแล้ว เพื่อนเอ้ยเพื่อนเราต้องหลอกล่อมาทางนี้ก่อนเราหลอกล่อมันวิ่งมาทางนี้ก่อน มีดมันมาแล้วแล้วก็รอจังหวะ รอจังหวะ มา ไม่ได้
ขึ้นได้ขึ้นได้
มา เอาสิ อยากวิ่งก็วิ่งมา
ขึ้นได้ด้วย
เอามันติดตรงนั้นเอาสิรู้แล้ว แต่ว่าเราจะไปตรงนั้นได้ยังไงอ่ะมันดักหน้าเลยน่ะ หลอกล่อมันมาทางนี้ หลอกล่อมันมาทางนี้ให้มันมา เอา ว่าก็ว่าได้แล้วนะ เพื่อนไปแล้วอ่ะ รู้แล้ว รู้แล้วที รู้วิธีแล้ว หลอกล่อมันมาตรงบันได
ขึ้นขึ้นขึ้นเออดี
เออ
เยี่ยมเยี่ยม
อะไรลุ้นขนาดนั้นเลยแหละมาตาอ้าวเพื่อนตกลงไปแล้วแล้วเราต้องทำไง มาตา
ก็แบบรอ
รอตรงไหนอ่ะ
หนูก็รออยู่อ่ะ
โอ้ตรงนี้เหรอ
ใช่ เล็กนะ
โอเค คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้เป็นกำลังใจ มาตาแอนพี่ปาล์มด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ
มาแล้วเนี่ย